สัพพะปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ นี่คือหัวใจหลักของพระพุทธศาสนา บายศรีเทวนาคา ศรัทธาเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา สวัสดี FC ญาติธรรมทุกๆคนนะคะ วันนี้ดูการประกอบ เข้าช่อแม่บายศรีตัวพันนิ้วบายศรี คุฑรปักษานะคะ เป็นบายศรีคุฑรปักษา บายศรีชั้นเดียวองค์ปฐม องค์ปฐมนะคะ อันนี้เข้าช่อแม่บายศรี บายศรีแม่เก้ายกกำลังพระโสรสหรือบายศรี บายศรีสองโพ ขึ้นนิ้วบายศรี ตัวเดียวก่อนนะคะ ติดสองครั้ง ติดนิ้วบายศรีสองครั้ง ติดตัวเดียวสองครั้ง ก็คือ นุ่ง ประกอบทีละตัวนะคะ ทีละตัว ให้ได้สองครั้ง เสร็จแล้ว ครั้งที่สามจะติดสองตัว ครั้งที่สามจะติดสองตัวพันนิ้วนะคะ ติดสองตัวพันนิ้ว ติดไปเรื่อยๆให้ได้7ครั้ง ให้ได้ ติดเป็นคู่ๆไปให้ได้7ครั้ง ก็จะได้เป็นบายศรีแม่เก้ายกกำลังพระโสรส หรือบายศรีสองโพ แม่เก้าสองโพ อันนี้เป็นบายศรียกกำลังพระโสรสนะคะ ว่าด้วยคุณธรรม หลักสร้างสม ในการสร้างสมบุญบารมีที่เราทำด้วยการบำเพ็ญศีลทานบารมีคือการได้สวดมนต์ไหว้พระการถือศีลอุโบสถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่การทำอยู่เป็นนิสัยอย่างนี้ อันนี้ก็เพื่อทำเพื่อเสริมสร้างบุญบารมีเรา เพื่อให้ เกิดกำลังทางจิตทางใจ การไหว้ บูชาครู ถามว่าเมื่อเราเคารพเมื่อเราศรัทธาหรือเชื่อมั่นในสิ่งดี ที่เราทำและเทพเทวดาเรียกว่า พูดอย่างทันสมัยก็คือ แบบอย่างที่ดีหรือว่ากล่าวถึงเทพเทวดาที่ว่าทำความดีเนี่ยเป็นกุศลจิตที่ดีละเราเคารพเอาเป็นแบบอย่างเราก็ทำไป ทำว่าด้วยความเพียร ความอดทน ความเพียรพยายามไม่งอนแง่นคลอนแคลน ยึด ขันติบารมี ตามอันนี้เป็นบายศรี บายศรีตัวนี้จะเป็นบายศรีนกยูงนะคะ แม่37,000 นิ้วแต่เรายึดหลักเป็น ทำเหมือนบายศรีเลข9แล้วค่ะอันนี้ก็จะ9ครั้งเหมือนกันแต่ตัวพันนิ้วก็จะติดลักษณะ ทีละตัวนะคะตัวพันนิ้วหนึ่งครั้งก็ตัวหนึ่งสองครั้งก็ ตัวหนึ่ง แล้วตัว ครั้งที่3จะติดเป็น2ตัว ครั้งที่4ก็3ครั้งที่4ครั้งที่4 3ตัวไป2ตัว3ตัว4ตัวไปเรื่อยๆจนครบ จนครบ แถวที่
9 แถว 8
9จะมี8,000ตัวพันนิ้วจะมี8ตัวนะคะแถวที่9จะมีตัวพันนิ้ว8ตัว มันจะได้9ตัวพันนิ้ว เราจะ ติดเป็น9ครั้งพอดีถ้านับรวมข้างอ่ะ
9 แถว
ตัวลงนับข้างๆด้านข้างๆจะได้9แถว9ครั้ง มันจะเป็นลักษณะแม่30ตัวพันนิ้ว37พันนิ้วจะได้บายศรีนกยูง37ตัว มันมาดูการประกอบแล้วเราก็มาดูการติดแม่บายศรี แต่ละช่อกันนะคะจะติดเป็นสี่ทิศนะคะติดบายศรีเป็นสี่ทิศ อันนี้ทำกลวยบายศรีแบบขันหมากเบง จับจีบปากกา ติด8ทิศนะคะ ติด8ทิศจีบปากกานี้เราจะติดเป็น8ทิศนะคะติด สับวางกันทั้งหมด8ทิศ สับกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็มาติดข้าวช่อข้าวผ่านบายศรีกันนะคะ เป็นบายศรีชั้นเดียวเป็นบายศรีองค์ปฐมของ เราจะไหว้ท้าววิรูปักษ์ก็ได้ จะไหว้ท้าววิรูปักษ์ก็ได้ ไหว้องค์พุทธรปักษา อย่างเช่น วิกุณฑรองค์วิกุณฑรหรือว่าองค์พุทธรนาคราชก็ได้นะคะหรือใครนับถือพญาครุฑองค์ไหนหรือนับถือท้าววิรูปักษ์ เรา จะทำบายศรีชนิดนี้ไหว้ก็ได้ ยกเว้น ห้ามนำเอามาทำสู่ขวัญนะคะบายศรีพวกนี้เป็นบายศรีไม่ว่าจะเป็นบายศรี เป็นที่ไหว้เทพเทวดาสูงส่งห้ามเอามานำทำเป็นบายศรีสู่ขวัญนะคะ ใช้ไหว้อย่างเดียว ไหว้สวดมนต์ไหว้พระถือศีลอุโบสถหรือทำขึ้นไหว้ที่ ห้องพระที่บ้านหรือว่าที่วัดก็ได้ หรือใช้บวงสรวงก็ได้ อันนี้จะเป็นบายศรีองค์ปฐมบรมครู เป็นบายศรีชั้นเดียวนะคะ เป็นบายศรีชั้นเดียว สื่อถึงความหมายความอดทนอดกลั้น มีความเพียรวิริยะอุตสาหะ มีความบากบั่น มีความ เชื่อมั่นไม่งอนแง่นคลอนแคลนไม่มีความสงสัยเมื่อทำความดีแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีความลังเลสงสัยนั่นแหละมีความเพียรเป็นยอดนั่นแหละ ก็คือบายศรีตัวนี้ สื่อถึงพลัง แห่งความยึดมั่นในการงานที่ทำเมื่อทำแล้วเชื่อว่าทำดีแล้วย่อมได้ดีเสมอตอบแทนนั่นน่ะก็คือตั้งใจทำก็ทำให้สำเร็จผลก็คือตั้งใจทำในสิ่งที่ดีๆที่ว่าดีทำดีแล้วไม่เบียดเบียนใครเนี่ย อันนี้ก็คือบายศรีอันนี้นะ ความดีอันใดที่มันไม่มีโทษ ไม่มีโทษต่อตัวเองหรือไม่ให้โทษแต่ผู้ก่อไม่ให้โทษแก่ผู้อื่นไม่เบียดเบียนตัวเองความดีนั้นย่อมเป็นความดีที่ดีเลิศแล้ว ได้สิ่งไหนก็ไม่ประเสริฐ ได้สิ่งไหนก็ไม่ประเสริฐและไม่เลิศด้วย ได้สมาธิจิต ศีล บุญบารมีการสร้างสม การทำความดีของเราไม่ว่าในหน้าที่การงานที่ทำ กุศลที่สร้างอันนี้ก็คือบายศรีแม่นี้เลยค่ะเป็นบายศรีคุฑรปักษา เพื่อสร้างเสริมการงานที่ดีเราจะทำบายศรีไหว้อย่างเดียวก็ไม่ได้ ถ้าหากเราทำไหว้แต่เราขี้เกียจ ขี้คร้านไม่สนใจในการงานไม่ฝักใฝ่ในการงานไม่ตั้งสม แต่สิ่งที่ดีผูกมิตรไมตรีจิตที่ดีต่อผู้อื่น พาตนเข้าหาแต่สิ่งที่เป็นอบายมุข การงานของเราก็ไม่เจริญงอกงาม การทำบายศรีอันนี้ก็เข้าหาแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ ปราศจากอกุศลนะคะ อันนี้ก็เป็นบายศรีคุฑรปักษาสื่อความหมายเช่นนี้ เป็นผู้สันโดษนะคะสันโดษ ในการไม่มัวเมาไม่รุ่มหลงในอวิชชาก็คือไม่รุ่มหลงไม่ก็คือไม่มีความเขลา คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็คิดด้วยสติและคิดด้วยปัญญานี้เพื่อการงานที่ว่ามันเป็นการสร้างสมการเรียนการ ไปหาความรู้ อันนี้ได้หมดนะคะเป็นบายศรีแม่นี้เลยคุฑรปักษา สื่อถึงพลังอำนาจของความ ของถึงความยิ่งใหญ่ของหัวใจ ที่เป็นคุณธรรมนะคะสื่อถึงคุณธรรมความหมายของคุณธรรมความดี ความบากบั่นในสิ่งที่เกิดความเพียร ในขันติในความอดทนความภาคเพียรพยายามทำในสิ่งที่ว่าทำให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองและประโยชน์ผู้อื่น เห็นแก่ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ไม่พูดร้ายไม่ว่าร้ายไม่ร้ายใครไม่เบียดเบียนและไม่ส่อเสียดให้ใครอันนี้คือบายศรีแม่นี้เพราะว่าบายศรีของคำว่าคุฑรปักษาก็คือผู้ที่ถือสันโดษ ไม่คล้องแวะกับสิ่งที่เป็นอกุศลนั่นนะคะ อันนี้เป็นเพราะว่าเป็นบายศรีเจ้าแห่งเวหา เจ้าแห่งเวหาก็คือคุฑรปักษาหรือคุฑรนาคราช คุฑรนาคราชที่กุณฑร เป็นบายศรี ในลักษณะนี้ความหมายสื่อถึงความหมาย ที่ดีงามนะคะ บายศรี มันขึ้นอยู่กับพานด้วยนะคะบางครั้งอาจจะทำเป็นในลักษณะ บายศรีแบบเดียวกันอันเดียวกันชิ้นงานเดียวกันมี12ชิ้นเหมือนกันแต่ติดถ้ามันขึ้นอยู่กับพานก็บางคนติดลักษณะพานเล็ก เล็กหน่อย ติดในลักษณะทรงสูงก็อาจจะได้บายศรีที่ว่าเป็นลักษณะของพญาครุฑกลางปีกก็ได้ แล้วแต่ คนทำนะคะถ้าถามว่าทำไมมันไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับบุญบารมีของคนด้วยเหมือนกัน ลักษณะของบายศรีจึงมี ความหมายนะเหมือนกันแต่ว่าลักษณะของบายศรีก็แตกต่างกันไปตามชื่อขององค์เทวดาที่ลงสถิตนะคะ สถิตินะคะไม่ใช่สถิตที่ตัวคน เทพเทวดาท่านจะลงที่บายศรีท่านจะชมบายศรีเพราะว่ามันเป็นดอก เป็นบายศรีดอกไม้ทิพย์ได้ด้วยความอดทนอดกลั้นความเพียรความพยายามบากบั่นมี สมาธิจิตที่สงบเยือกเย็นอันนี้หากถูกใจ ชอบใจช่วยกดไลค์ด้วยนะคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ
บายศรีเทวนาคาศรัทธาเชื่อมั่นในพุทธศาสนา